บริษัท Unithai ชิปยาร์ดร่วมกับบริษัท CUEL จำกัด เปิดกิจกรรมโครงการสร้างอาชีพใหม่ให้ชุมชน 2565 โดยมีนายพันลึกกิติสาเรศ กรรมการผู้จัดการบริษัท Unithai ชิปยาร์ดเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัท UCLE พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัท CUEL จำกัดร่วมในพิธี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปตามเจตนารมณ์ร่วมกันระหว่างบริษัทและผู้นำชุมชนทั้ง 11 ชุมชน ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชน และมีความตั้งใจที่จะส่งเสริมการฝึกอบรมอาชีพให้กับสมาชิกในชุมชน สามารถทำเป็นอาชีพใหม่ หรือเป็นอาชีพเสริม เพิ่มพูนรายได้ และสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น โดยได้สมาชิกที่เคยได้เข้ารับการอบรมในหลักสูตรการฝึกอาชีพทำอาหาร ณ ศูนย์ฝึกอาชีพและธุรกิจมติชนกรุงเทพ ตั้งแต่ปี 2561 มาเป็นครูอาสา รวมถึงการมีจิตอาสาในการแบ่งปันช่วยเหลือ และสร้างสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งมีสมาชิกในชุมชนที่ผ่านการอบรมไปแล้ว 5 รุ่น รวมทั้งสิ้น 370 คน
ผมวันนี้เราก็มาจัดกิจกรรม ส่งเสริมอาชีพครับวันนี้เรามีการสอนเรื่องของการทำก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็เกี๊ยวกุ้งนะครับเป็นหนึ่งกิจกรรมที่เราทำอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับผม จุดวัตถุประสงค์หลักของการจัดกิจกรรมนี้ก็คือการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนและครอบครัวของพนักงานนะครับผมเพื่อให้มีรายได้เสริม สามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บริษัทเรามุ่งเน้นที่จะตอบแทนคืนสู่ชุมชนรอบๆเรานะครับ เพราะว่าเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และชุมชนก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ผลักดันให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จได้นะครับผมและอยู่ได้อย่างร่วมกลมกลืนกับทาง ชุมชนรอบๆเราครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมขอขอบคุณ บรรดาครูจิตอาสาที่มาช่วยสอนสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็เกี๊ยวกุ้งให้กับเพื่อนๆในชุมชนของเรา แล้วก็พนักงานของเราด้วย ต้อง ให้คำสัญญาเลยว่าทางเราจะทำอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าผมว่ากิจกรรมเหล่านี้มันเป็นกิจกรรมที่ยั่งยืน และมันช่วย สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบริษัทเอง และก็ชุมชนรอบๆเราครับ
ทาง Unithai ได้ทำโครงการนี้เราก็ดีใจและยินดีที่จะมาเราก็ได้ความรู้เนาะได้ความรู้เราก็จะได้เอาไปให้ลูกหลานเราที่บ้านหรือว่าเพื่อนฝูงที่ไม่มีโอกาสมา
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าสมมติเราได้ประโยชน์จากตรงนี้เราก็จะทำประโยชน์ให้กับครอบครัวเราได้ใช่ไหมหารายได้ของครอบครัว
อืม
ก็
อืม
เศรษฐกิจจะได้ช่วยเศรษฐกิจของครอบครัวเราด้วย
อื
ก็นี่มาจากชุมชนมโนโลงค่ะ
ครับ
เราช่วยกัน เราก็จะไปเผยแพร่ในชุมชนของเราด้วย
อืม
ขอบพระคุณสำหรับบริษัท Unithai ที่ทำโครงการนี้ให้พวกเราได้เรียนรู้ ได้มีประสบการณ์ในสิ่งที่ว่าเราสามารถเอาไปต่อยอดได้ แล้วก็ไปบอกกับลูกหลานได้
ครับ
แต่ถ้า มีอะไรก็บอกเราอีกด้วย เราก็จะมาอีกค่ะ
มาอีก